ยอดขายเดือนนี้เป็นไงบ้าง
โตขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืม แล้วยอดส่งออกล่ะ
ขยายมากกว่าปีที่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม <laughs> อืม ดี ดีมาก ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ขอให้รักษามาตรฐานนี้ไว้แล้วกัน
ค่ะ
อืม เออ แล้ววันนี้มีพนักงานเข้ามาทำงานใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พามาแนะนำให้รู้จักหน่อย
ได้เลยค่ะ
อืม
ฮัลโหลปอ มาที่ห้องประชุมหน่อยสิ เดี๋ยวนี้เลยนะ
ต้องทดลองทำงานก่อนสามเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ผ่านโปรก็จะไม่ได้บรรจุค่ะ
โอเค เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกสินะ
ใช่ครับ
อืม ผมชื่อไบร์ทเป็นผู้จัดการของที่นี่ ส่วนนี่มิกกับตุ๊กตา ส่วนแนนนี่รู้จักกันแล้วใช่ปะ
ครับ
อืม ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัวนะ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้
ครับ
เอ่อ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณรู้ธรรมเนียมของที่นี่หรือยัง
ทำธรรมเนียมอะไรครับ
ธรรมเนียมที่ว่าเข้ามาทำงานวันแรกเนี่ย ต้องซื้อน้ำเลี้ยงรุ่นพี่เขานะ
นี่มีธรรมเนียมแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
มีสิ ตอนนี้ก็รู้แล้วนี่ ไปซื้อน้ำมาได้แล้ว
เอาน้ำอะไรดีครับ
น้ำอะไรก็ได้ พวกเราไม่เรื่องมากหรอก
งั้นรอสักครู่นะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ
ขอบใจมาก อยู่ที่นี่ก็ ทำตัวดีๆล่ะ พวกรุ่นพี่เขาจะได้เอ็นดู
ครับ
แล้วก็ตั้งใจทำงานด้วย
นี่ปอ จริงๆแล้วที่นี่มันไม่มีธรรมเนียมอะไรแบบนั้นหรอก แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้จัดการไปจำมาจากไหนอ่ะ
อืม
อ่ะนี่ ฉันคืนเงินให้
นี่ ทำอะไรครับ
ฉันคืนเงินให้
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับผมเลี้ยง
ไม่เป็นไรเอาไปเถอะฉันเกรงใจอ่ะ
งั้นก็ ถือซะว่าเป็นค่าที่คุณสอนงานผมก็แล้วกัน
งั้นเหรอ โอเคงั้นก็ได้
ครับ
ขอบใจนะ
อืมเที่ยงนี้กินอะไรกันดี
อืม เอาเป็นส้มตำร้านประจำดีไหมคะ
โอ้ยนี่
อืม
มันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วฉันไม่มีหรอก ไปกินร้านอาหารตามสั่งธรรมดาได้ไหมคะ
งั้นผมมีวิธี ปอ มานี่หน่อย
ครับ
อืมนายมาทำงานที่นี่ได้กี่วันแล้ว
ก็ประมาณสองอาทิตย์ครับ
อืม ปกติเนี่ยไปกินข้าวกลางวันกับใครอ่ะ
อืมคุณแนนครับ
อืม เอางี้ไหมตั้งแต่ที่นายมาทำงานที่นี่อะเรายังไม่ได้ไปกินข้าวด้วยกันเลยนะ กลางวันนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหม
ได้ครับ
งั้นดีเลย เดี๋ยวพวกเราพาปอไปกินร้านอร่อยๆใกล้ๆออฟฟิศนี่เอง
เอ่อผมชวนคุณแนนไปด้วยได้ไหมครับ
ได้สิ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเที่ยงนี้เจอกันยังไงผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ได้กินข้าวฟรีอีกแล้ว
อืม อืมร้านนี้อร่อยดีนะ
เออพอดีคุณตีฝ่ายบุคคลฝากซื้อมะม่วงอ่ะ งั้นฉันไปก่อนนะ
ฉันอยากกินผลไม้พอดีเลย ไปด้วยสิ
เอ๊ะ โอ้ ครับสวัสดีครับคุณชัยพร อ๋อจะคุยเรื่องแผนการตลาดของปีหน้าเหรอครับโอ้ได้สิครับได้ได้ได้ ครับ
คุณเคยมากินร้านนี้ไหม
ก็เคยมานะครั้งสองครั้งอะ
อร่อยดีนะเดี๋ยววันหลังมากินที่นี่อีกดีกว่า
ได้สิ
ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบบาทครับ
เออ พี่ยังไม่ได้เรียกคิดเงินเลยนะคะ
พี่คนนั้นบอกให้คิดครับ
พี่คนไหนคะ
พี่คนที่เดินออกไปอะครับ เขาบอกว่าให้มาเก็บที่พี่พี่ชายคนนี้อะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกให้ก่อนก็ได้ เออขอไอตัวที่สแกนหน่อยครับ
ได้ครับ
นี่ปอ ฉันว่าถ้าปอออกไปก่อนอะปอไม่น่าจะได้เงินคืนแน่ๆอะ
เฮ้ย ไม่หรอกมั้งแค่ไม่กี่ร้อยเองนะ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่ามันจะกี่บาทอะมันเกี่ยวกับสันดานคนมากกว่า ดูจากที่พวกเขาให้ปอไปซื้อน้ำให้สิแล้วถ้าปอออกครั้งนี้นะปอไม่ได้เงินคืนแน่นอน
โทรศัพท์เข้าปะเนี่ย
มิกโทรมา ฮัลโหลมิก เอ้า กลับไปแล้วเหรอ อืมโอเคโอเค
ว่าไงอ่ะ
พวกนั้นกลับกันไปหมดแล้วอ่ะ
งั้น เดี๋ยวรอสแกนจ่ายแล้วก็กลับมาเถอะ
โอเค
เป็นไงแผนการผม
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดอยู่แล้ว ให้มันรู้ไปเลยว่าใครเป็นใครโธ่ก็แค่แค่เด็กใหม่ฝึกงาน <laughs> มันตามมันสมองผมไม่ทันหรอก
อ้าว ทำไมถึงกลับมาก่อนล่ะคะ
เออ อ๋ออ๋อคือ คือมิกเขาอยากเข้าห้องน้ำน่ะก็เลยกลับมาก่อนใช่ไหมมิก
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อืม
อ๋อ เออ ค่าอาหารเมื่อกี้คนละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ
เดี๋ยวฉันจ่ายให้นะฉันปวดท้องพอขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออแล้วคุณไบร์ทกับตุ๊กตาล่ะ
เออช่วงนี้มันใกล้ช่วงสิ้นเดือนอะเอาไว้เดี๋ยวเงินออกแล้วเดี๋ยวฉันจะคืนให้นะขอบคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วคุณไบร์ทล่ะคะอย่าบอกนะ ว่าไม่มีจ่ายเหมือนพวกเขาอะ ระดับผู้จัดการเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเรื่องเงินนะคะ
ก็ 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 มันเงินปลอมไม่ใช่เหรอฮะ เจ้าตัวเขายังไม่ว่ายังไม่ทวงเลย แล้วเธอมาพูดแทนเขาได้ไง
ก็ปอเขาเป็นพนักงานใหม่อะค่ะเขาไม่กล้าทวงผู้จัดการหรอกคืนเขาพูดจาไม่เข้าหูผู้จัดการเนี่ย ผู้จัดการอาจไม่ให้เขาผ่านโปรก็ได้นี่คะ
เอ้า มันก็คิดถูกแล้วนี่ถูกแล้วที่ไม่กล้าหือกับฉันน่ะเธอเองก็เหมือนกันนะอย่าคิดว่าเป็นพนักงานแล้วอ่ะฉันจะทำอะไรเธอไม่ได้นะ
ก็เอาสิคะฉันคิดว่าฉันทำทุกอย่างถูกต้องนะคะ
อย่ามั่นใจในตัวเองเกินไป เดี๋ยวฉันก็หาทางเล่นงานเธอจนได้นะ
นี่ผู้จัดการ
เอ้ยพอแล้วคุณ
เออ หัดสงบปากสงบคำซะบ้าง
นี่ปอ ปอไม่โมโหคนพวกนั้นบ้างเหรอ ทั้งเอาเปรียบปอ แล้วก็มาข่มขู่ฉันอีกอะ
โมโหสิครับ แต่พูดอะไรไปคนพวกนั้นเขาก็ไม่ฟังหรอก แบบเนี้ยหนามยอกมันต้องเอาหนามบ่ง
นี่ ปอมีแผนเหรอ
มีสิครับ แต่ว่าคุณต้องร่วมมือกับผมด้วย
ฉัน มาแล้วมาแล้ว นี่ปอ ปอถูกรางวัลที่สามนี่
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย นี่คุณแน่ใจนะ
แน่ใจสิ ฉันเช็คให้แล้วเนี่ย นายถูกรางวัลที่สามจริงๆ
โอ้ แล้วนี่ผมจะได้เงินประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
รางวัลที่สามเหรอ ก็ เกือบเกือบแปดหมื่นแน่
แปดหมื่น เฮ้ย ไปไว้ <coughs> ได้ยินว่ามีคนถูกลอตเตอรี่
ใช่ค่ะ ปอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สามอะค่ะ
อืม อย่างนี้เราก็ต้องไปฉลองแล้วสิ
อ้าวได้เลยครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
อืม
ดีเลย
งั้นเราไปส้มตำร้านเดิมกันดีไหมคะ
อ่า ดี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 อร่อยส้มตำร้านเนี้ย
แต่ แต่ฉันไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวฉันมีธุระที่ต้องไปทำที่ธนาคาร
โอ้ แย่จังเสียดายแทนเลยอะแต่แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยกินเผื่อให้เอ
เออ
ง
งั้น เราไปกันเลยไหมล่ะ
อ่ะได้ครับไปกันเลยก็ได้
ฮะ
ไปไปไป
ไป เดี๋ยวฉันพาไป
อ่าอยากกินอะไรสั่งเลยนะครับ
แล้ว จำกัดงบหรือเปล่าอะคะ
โอ้ ไม่จำกัดหรอกครับงบไม่จำกัดสั่งไม่อั้นสั่งเลยครับ
อืม กินอะไรดีนะ ไม่จำกัดงบซะด้วย <laughs> ฉันคิดออกแล้ว น้อง เอาทุกอย่างที่อยู่ในเมนูมาเลย เร็วๆด้วยล่ะเพราะพี่หิว
แหมผู้จัดการก็สั่งเยอะขนาดนี้เราจะกินหมดกันเหรอคะ
กินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านสิ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ใช่ไหมปอ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
คุณปอคะ ฉันอยากไปร้องคาราโอเกะ คุณปอพอจะเลี้ยงพวกเราได้ไหมคะ
ได้สิครับไปวันไหนล่ะครับ
วันศุกร์ค่ะ เลิกงานปุ๊บก็ไปเลยก็ได้ค่ะ
เอางี้ไหมพอเราไปร้องคาราโอเกะเสร็จแล้วเราก็ไปดูหนังกันต่อดีไหม
นี่ แกถามเจ้ามือเขาก่อนสิ ว่าได้หรือเปล่า
ได้ไหมคะคุณปอ
ได้สิครับ พวกคุณอยากทำอะไรเนี่ยทำได้หมดเลยครับ เออแล้วผู้จัดการไม่อยากได้อะไรหรอครับ
คิดไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวไว้ฉันคิดออกฉันจะบอกแล้วกัน
โอเคครับ โอ้
เออ คุณปอเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออพอดีว่าน่าจะกินเยอะไปหน่อยอะครับเดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งครับ
นี่ พวกเราจะให้ไอ้ปอมันเลี้ยงอะไรพวกเราอีกดีอะ
ไปล่องเรือยอชต์ปะแก ฉันยังไม่เคยไปเลยอ่ะ อยากลองไปสักครั้งหนึ่ง
ก็ดีนะ
ล่องเรือยอชต์
พี่ครับ
อะไร
ค่าอาหารครับ
ฉันยังไม่ได้เรียกเก็บตังค์เลย
พี่ผู้ชายคนที่เมื่อกี้บอกให้คิดครับ
ไอ้ไอ้ปอมันเล่นพวกเราแล้วแน่ๆเลย
ปิดเครื่องค่ะผู้จัดการ
ค่าอาหารเท่าไหร่
สองพันห้าครับ
สองพันห้า
ครับ
โอ้ ผู้จัดการจ่ายไปก่อนได้ไหมคะ คือ ฉันไม่มีตังค์อะค่ะ
ฉันก็ด้วยค่ะไม่ไม่มีเลย
ที่นี่รับสแกนไหม
อ๋อรับครับ นี่ครับ
เรียบร้อย เฮ้ย ปอนะไอ้ปอ แกโดนฉันเล่นแน่
ผู้จัดการเรียกผมมาเหรอครับ
แกอย่ามาตีหน้าซื่อตาใส แกรู้อยู่แล้วว่าฉันจะเรียกแกมาคุย
คุยเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องที่แกให้ฉันออกค่าอาหารไง
ผู้จัดการไม่โอเคใช่ไหมล่ะครับ แล้วผู้จัดการ คิดว่าตอนที่ผมออกผมโอเคไหมครับ
แต่ฉันก็ไม่เคยหลอกแกให้เลี้ยงนี่หว่า และก็เรื่องถูกลอตเตอรี่เนี่ยไม่จริงใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่จริง ทั้งหมดเป็นแผนของผมเพื่อให้ผู้จัดการเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นบ้างนะครับ
ปากดีอย่างเงี้ย แกอย่าคิดเลยว่าฉันจะให้แกผ่านการฝึกงาน เอ๊ะ หรือว่าจะให้ฉันไล่แกออกตอนนี้เลย
ก็ ยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้จัดการเลย
โอเค งั้นฉันจะให้แกทำถึงสิ้นเดือน ออกไปได้แล้ว เดี๋ยวก่อน เอาเงินค่าอาหารฉันคืนมาด้วย
เท่าไหร่ครับ
ห้าพัน
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอาเงินสดมาให้
ไอ้นี่ มันพกเงินสดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> สะใจจริงๆเลย เมื่อกี้ฉันด่าไอ้ปอซะหน้าเสียเลย
สมน้ำหน้าค่ะ นี่ผู้จัดการอย่าให้มันผ่านการฝึกงานเลยนะคะ
ฉันไม่ให้มันผ่านอยู่แล้ว แล้วฉันก็จะโทรบอกเพื่อนฉันที่เป็นผู้จัดการที่บริษัทอื่นด้วย ว่าไม่ต้องรับมันเข้าทำงาน
สุดยอดไปเลยค่ะผู้จัดการ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับผู้จัดการอย่างคุณไบร์ทเนี่ยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้ว
ใช่ เอ๊ะ ทำไมรถท่านประธานนี่ เอ๊ะท่านมาทำอะไรที่บริษัท อ๋อ <laughs> สวัสดีครับท่านประธาน ท่านประธานมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
พี่มาเซอร์ไพรส์น้องชายอะ
ฮะ อะไรนะคะ น้องชายท่านประธานทำงานอยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะพวกเราไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอะคะ
ใช่เขาอยู่ที่นี่ พี่ก็กำชับแล้วนะว่าไม่ให้บอกทุกคนอ่ะ กลัวทุกคนจะไม่กล้าตำหนิเขา นู่นมาแล้วนึงไง
พี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยผมบอกแล้วไงว่าอย่ามา
พี่เหรอ นี่ ปอเป็นน้องชายของท่านประธานเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงใช้คนละนามสกุลน่ะ
อ๋อ คือพี่โอปออ่ะเขาใช้นามสกุลพ่อส่วนผมมาใช้นามสกุลของแม่ นี่แล้วสรุปพี่มาทำไมเนี่ย
ก็มาดูไงว่าเราทำงานเป็นไงบ้าง เป็นไงไบร์ทบอทำงานเป็นไงบ้างวะ
อ๋อ อ๋อ ดีครับท่านประธาน ดีมากๆเลยครับ <laughs>
ดีอะไรครับเมื่อกี้คุณยังจะไล่ผมออกอยู่เลย
เอ่อ
จริงเหรอไบร์ท
อ๋ออ๋ออ๋อไม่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 ใช่นะครับท่านประธานคือมันมัน เข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับ
โอ้ยไม่เข้าใจผิดละมั้งครับ ผมเห็นว่าคุณจะไม่ให้ผมผ่านฝึกงานด้วยนี่
เออเออคือ คือ ช่วยหน่อยสิช่วยหน่อย
พวกพวกฉันไม่เกี่ยวนะคะ
พวกคุณสองคนก็มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
แต่ว่าพวกฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะผู้จัดการเป็นคนจัดการคนเดียวเลยค่ะ
แต่พวกคุณก็เห็นดีเห็นงามด้วย ช่างมันเถอะครับผมไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับพวกคุณแล้วไปกันนะครับพี่โอปอไปกินข้าวกันดีกว่า นะครับ
หมายความว่าไงไม่เกี่ยวฮะ
ฉันก็ต้องเอาตัวรอดสิคะ
อ๋อ แล้วผมหวังว่าพรุ่งนี้ผมจะไม่เห็นหน้าพวกคุณนะครับ
จะไม่ช่วยฉันแก้ต่างเห็นไหม
ฉันก็ต้องเอาตัวรอดสิคะ
คอยดูเถอะ ฉันจะโทรบอกเพื่อนฉันที่เป็นผู้จัดการบริษัทอื่นไม่ให้รับเธอสองคนเข้าทำงาน
คุณไบร์ททำแบบนี้ไม่ได้นะคะยายมิกช่วยพูดสิ
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณร้านส้มตำสีแอนดอน ซึ่งพี่สีและพี่ดอนเจ้าของร้านเป็นกัลยาณมิตรของพี่อปอ ซี อี โอ ทะเล้นฟิล์มมาอย่างยาวนาน และยังเป็น เอฟ ซี ช่อง ทะเล้นฟิล์ม ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ เพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านส้มตำอาหารอีสานรสแซ่บรสหนัวเชิญมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ สามารถ search ผ่าน Google ได้เลย ร้านอยู่ติดถนนรัชดารามอินทรารับประกันความอร่อย by พี่สีและพี่ดอน